กราบขอบคุณท่านคณะกรรมการท่านกำนันผู้ใหญ่บ้านท่านนายกผู้จัดหา ให้พิมพ์ใจมาจะลองสิทองจำบุญคุณทาน ละอ่อนซ้อนเด อ่อนซ้อนงานวันนี้ ละมีแต่ผู้ใจดี ฟังลำแล้วให้สดชื่น ละแฟนแฟนเอ๋ยย่ำนอนหลับหรือว่าย่ำเจ้าตื่นฝันเห็นเพียงแน่ละอาย ละโศกัน เฝ้าเรื่องเพียงแน่ละอายพิมพ์ใจร้องบอกวันลาย ละคำที่ชมมา